สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์เคียงมาทำตามสัญญา ก็คือการนำเรื่องราวการทำรูปเหมือนการทำรูปหล่อและเหรียญรุ่นต่างๆของหลวงพ่อมานะครับ มานำเสนอ ตอนที่หลวงพ่อมาท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่เคยทำเหรียญไม่เคยทำรูปหล่อท่านทำเฉพาะตะกรุดแบบนี้เท่านั้น แล้วเหตุที่ท่านทำตะกรุดแบบนี้ขึ้นมาก็เนื่องจากลูกศิษย์รุ่นใหญ่ รุ่นกลางแล้วก็รุ่นน้อยๆของท่านขอร้องให้ท่านทำ ท่านจึงทำขึ้นมา หลังจากที่หลวงพ่อฝ้ายได้เข้ามารับรักษาการตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงในปีพ.ศ. 2496 แล้ว หลวงพ่อฝ้ายก็ได้ริเริ่มที่จะสร้างรูปของหลวงพ่อมาขึ้นมาสองขนาด ก็คือขนาดใหญ่ซึ่งเป็นกรอบไม้ กับขนาดเล็กซึ่งเป็นกรอบเงิน ให้ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อมาแล้วก็ญาติโยมคณะศรัทธาชาววัดป่ามะม่วงได้มีรูปภาพของหลวงพ่อมาไว้เคารพสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวและก็วงตระกูล หลังจากที่ทำเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อฝ้ายพร้อมคณะกรรมการนะครับบางท่านได้เดินทางไปที่อุตรดิตถ์เพื่อที่จะนิมนต์หลวงพ่อไซวัดช่องลมมาเป็นองค์ประธานในการปลุกเสกในวันที่มีการปลุกเสกนอกจากหลวงพ่อไซวัดช่องลมอุตรดิตถ์จะเป็นองค์ประธานในการหนังปลุกเสกแล้ว ก็ยังมีอาจารย์ตาลอาจารย์จิตอาจารย์หอย รวมทั้งลูกศิษย์คนอื่นๆอีกหลายคนนะครับมาร่วมกันปลุกเสก รูปกระดาษกรอบเงินของหลวงพ่อมา ซึ่งทำพิธีปลุกเสกขึ้นในโบสถ์ของวัดป่ามะม่วง ต่อมาอีก4 ปีนะครับพอถึงพ.ศ. 2500 ปรากฏว่ารูปของหลวงพ่อมาที่เป็นกระดาษและหุ้มด้วยกรอบเงิน ไม่พอแจกจ่ายไม่พอแก่การให้ญาติโยมบูชาทายกแก้วพรหมตุ่นได้ริเริ่มที่จะนำรูปกระดาษของหลวงพ่อมามาอัดกระจกเพื่อที่จะได้แจกจ่ายให้ญาติโยมนำเก็บไปไว้บูชาเป็นสิริมงคลนะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกรูปกระดาษของหลวงพ่อมาที่อัดกระจกนี้ว่าเป็นรูปกระดาษรุ่นที่สอง ต่อมา3 ปีครับผมพอถึงพ.ศ. 2503 ในกรมพุทธรักษ์พร้อมกับคณะศรัทธาวัดป่ามะม่วงได้ริเริ่มที่จะก่อเจดีย์เก็บอัฐิธาตุของหลวงพ่อมาขึ้น ซึ่งเมื่อเจดีย์เก็บอัฐิธาตุของหลวงพ่อมาองค์นี้สำเร็จรุ่ร่วง ในกรมพุทธรักษ์พร้อมหลวงพ่อฝ้ายพร้อมคณะศรัทธาของวัดป่าหมวง ก็นำรูปกระดาษของหลวงพ่อมามาหุ้มด้วยกรอบเงินอีกเป็นรุ่นที่3ซึ่งรุ่นที่3นี้มีการตัดขอบตัดมุมรูปของหลวงพ่อมาซึ่งเป็นกระดาษออกไปบางส่วน และที่เห็นได้ชัดว่ามีการตัดขอบตัดมุมออกไปก็คือพัดยศของหลวงพ่อจะถูกตัดไปบางส่วน ซึ่งเราก็จะเรียกรูปกระดาษของหลวงพ่อมาหุ้มด้วยกรอบเงินรุ่นที่3นี้ว่ารุ่นตัดพัด ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2515 หลวงพ่อฝ้ายพร้อมลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อมาพร้อมกับคณะศรัทธาชาววัดป่ามะม่วงได้ปรึกษาหารือกันว่าเราน่าจะหล่อรูปเหมือนขนาดเถาองค์จริงของหลวงพ่อมาขึ้นเป็นที่เคารพสักการะของลูกศิษย์ลูกหารวมทั้งญาติโยมชาวคณะศรัทธาวัดป่ามะม่วง เมื่อปรึกษาหารือกันแล้วทางหลวงพ่อฝ้ายก็เลยติดต่อช่างบุญชูจากเมืองเก่าสุโขทัยให้เป็นผู้หล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อมาขนาดเถาองค์จริงโดยมีการตกลงกัน ให้ปั้นหุ่นหลวงพ่อมาแล้วก็ทำการเททองหล่อรูปเหมือนขนาดเถาองค์จริงของหลวงพ่อมา หลวงพ่อฝ้ายรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาได้เตรียมพิธีเททองอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดป่ามะม่วง มีการบอกบุญโลหะทุกชนิดจากญาติโยมที่มีความศรัทธาให้ช่วยกันบริจาคไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองทองแดงสำริด นาคเงิน แม้แต่ทองคำ ซึ่งจากแรงศรัทธาของญาติโยมที่มีอย่างล้นหลามทำให้โลหะที่จะทำการหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อมาขนาดเถาองค์จริงนั้น เพียงพอและก็บริบูรณ์โดยไม่ต้องใช้โลหะจากทางร้านช่างบุญชูเมืองเก่าสุโขทัยเลยสำหรับโลหะที่ญาติโยมได้รวมกันบริจาคนะครับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อมาทุกๆคน ได้มารวมมือกันจานอักขระเลขยันต์ลงไปที่โลหะทุกๆชิ้น ก่อนที่จะมีพิธีเททองหล่อในคืนที่วัดป่ามะม่วงได้จัดพิธี หลังจากที่จัดพิธีเททองหล่อเรียบร้อยแล้ว ช่างบุญชูได้อัญเชิญรูปหล่อที่ยังไม่ได้ตกแต่งไม่ได้คัดเกลาของหลวงพ่อมา กลับไปตกแต่งไปคัดเกลาที่เมืองเก่าสุโขทัยหลังจากที่ทางช่างบุญชูได้ตกแต่งคัดเกลาหลวงพ่อมาจนกระทั่งสมลักษณะของหลวงพ่อมาดีแล้ว หลวงพ่อฝ้ายพร้อมลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ญาติโยมชาวศรัทธาวัดป่ามะม่วงได้จัดขบวนอย่างยิ่งใหญ่เพื่อไปอัญเชิญรูปเหมือนของหลวงพ่อมาขนาดเท่าองค์จริงจากเมืองเก่าสุโขทัยกลับวัดป่ามะม่วงซึ่งเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในวันนั้นได้มีการถ่ายเป็นภาพขาวดำเก็บไว้ดังนี้ หลังจากที่หล่อรูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงของหลวงพ่อมาเสร็จเรียบร้อย ปลายปี 2515 ถึงต้นปี 2516 ทางญาติโยมหรือคณะศรัทธาชาววัดป่ามะม่วงได้เรียกร้องให้หลวงพ่อฝ้ายจัดทำเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อมารวมทั้งรูปเหมือนร้อยองค์ขนาดเล็กของหลวงพ่อมาขึ้นเพื่อที่ญาติโยมคณะศรัทธาจะได้นำไปคล้องคอเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง แต่เนื่องจากขณะนั้นทางวัดยังไม่มีทุนทรัพย์ หลวงพ่อฝ้ายพอลูกศิษย์ลูกหาก็เลยตกลงปรึกษาหารือกันว่าจะนำเศษผงกระดูกและเศษเถ้าถ่านที่เหลือจากการเผาหลวงพ่อมาที่เก็บไว้เมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้ว ออกมาพิมพ์เป็นรูปของหลวงพ่อมาแทนไปพลางๆก่อน เมื่อตกลงกันได้ดังนั้นหลวงพ่อฝ้ายรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาได้เดินทางไปเก็บอิฐจากเมืองเก่าหลายๆเมืองเก่าอย่างเช่นเมืองเก่าสุโขทัยเมืองเก่าศรีสัชนาลัยรวมทั้งเมืองเก่ากำแพงเพชรบางส่วนรวมทั้งเมืองเก่าพิษณุโลกมาร่วมเป็นมวลสารในการพิมพ์ออกมาเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อมาด้วยซึ่งการพิมพ์รูปเหมือนของหลวงพ่อมาออกมาในครั้งนี้หลายๆคนจะเรียกว่ารุนตุ๊กตาแต่บางคนก็จะเรียกว่ารุนผงกระดูกซึ่งรูปร่างลักษณะของพระพิมพ์หลวงพ่อมาออกมาเป็นแบบนี้ เมื่อหลวงพ่อมารุนผงกระดูกหรือรุนตุ๊กตาเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อย่นหรือพระครูไกรราชสมานคุณได้เป็นองค์ประธานปลุกเสกเดี่ยวในโบสถ์วัดป่ามะม่วง เมื่อทางวัดพอจะมีทุนจากการเปิดให้ญาติโยมได้บูชาพระพิมพ์หลวงพ่อมารุนผงกระดูก หลวงพ่อฝ้ายรวมทั้งลูกศิษย์ลูกหาก็เลยจัดสร้าง เหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อมาเป็นรูปใบเสมาขึ้นมาในพ.ศ. 2516ในการจัดสร้างทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมาทั้งหมด 1,000 เหรียญ แล้วก็เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้บูชาอย่างทั่วถึงโดยการให้ญาติโยมนั้นบริจาคข้าวเปลือกคนละหนึ่งถังและกับเหรียญรูปใบเสมาของหลวงพ่อมารุ่นหนึ่งคนละหนึ่งเหรียญ เหรียญรูปใบเสมารุ่นหนึ่งของหลวงพ่อมาซึ่งสร้างเมื่อพ.ศ. 2516 ญาติโยมหลายๆคนจะเรียกว่ารุนและข้าวเปลือกได้มีการจัดพิธีปลุกเสกขึ้นในโบสถ์วัดป่ามะม่วงโดยมีหลวงพ่อย่นหรือพระครูไกรราชสมณคุณเป็นองค์ประธานในการปลุกเสกเหมือนเดิม จาก 2516 ถึงพ.ศ. 2517 หลวงพ่อฝ้ายได้ทำการย้ายศาลาทรงไทยซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัย 2464 ตอนที่หลวงพ่อมายังมีชีวิตอยู่ จากจุดเดิมมายังจุดใหม่สำเร็จเรียบร้อยในปลายปี 2517 เมื่อศาลาเสร็จเรียบร้อยหลวงพ่อฝ้ายได้ดำเนินการบูรณปฏิสังขรณ์หอระฆังซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อมาขึ้นเป็นลำดับต่อมา จาก 2517 มาสำเร็จรุ่ร่วงในปี 2518 หลวงพ่อฝ้ายพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อมาก็เลยปรึกษาหารือกันว่าในปี 2518 เราจะฉลองศาลารวมทั้งฉลองหอระฆังหลังไหม เราน่าจะทำรูปเหมือนรอยองค์ของหลวงพ่อมาขนาด1 นิ้วเป็นของที่ระลึกในงานเฉลิมฉลองหอระฆังและศาลาหลังไหมรูปเหมือนรอยองค์ของหลวงพ่อมาซึ่งจัดสร้างเมื่อ 2518 ก็จะมีลักษณะท่าทางเป็นอย่างนี้ ญาติโยมหลายๆคนจะเรียกรูปเหมือนลอยองค์ของหลวงพ่อมารุ่นนี้ว่าหลวงพ่อมารุ่นตัดตูด เพราะปรากฏร่องรอยลักษณะพิเศษของการตัดโลหะออกจากองค์ของหลวงพ่อมา รูปเหมือนลอยองค์ปีพ.ศ. 2518 นี้ทางหลวงพ่อฝ้ายพร้อมกับคณะกรรมการวัดได้เดินทางไปที่จังหวัดอุตรดิตถ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไปนิมนต์หลวงพ่อไซวัดช่องลมมาเป็นองค์ประธานในการปลุกเสกแต่เนื่องจากตอนนั้นหลวงพ่อไซได้ละสังขารไปนานแล้ว หลวงพ่อฝ้ายรวมทั้งคณะกรรมการจึงนิมนต์หลวงพ่อฟักวัดหาดงิ้วซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อไซมาเป็นองค์ประธานในพิธีปลุกเสกรูปเหมือนลอยองค์ของหลวงพ่อมาในปี 2518 แทน ต่อมา 2522 หลวงพ่อฝ้ายได้ปรึกษาหารือกับญาติโยมคณะศรัทธาชาววัดป่ามะม่วงจะบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ของวัดป่ามะม่วงซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยหลวงพ่อมา ให้แข็งแรงทนทานและสวยงามขึ้นเหมือนดังเดิม ทางวัดป่ามะม่วงจึงเริ่มการบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์วัดป่ามะม่วง ผ่านไป 5 ปีถึงปลายปี 2526 ต่อต้นปี 2527 ก็สำเร็จลุล่วงลงอย่างสวยงาม และเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองหลวงพ่อฝ้ายก็เลยได้จัดทำเหรียญรูปใบเสมารุ่นที่ 2 ของหลวงพ่อมาขึ้น มีพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ในโบสถ์วัดป่ามะม่วงซึ่งเป็นโบสถ์ที่หลวงพ่อฝ้ายได้บูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมาใหม่ พระเกจิอาจารย์ซึ่งมาร่วมพิธีปลุกเสกในปีนั้นก็อย่างเช่นหลวงพ่อตุเจ้าป่าหลวงพ่อเปรี้ยวเป็นต้น ต่อมา 2534 หลวงพ่อฝ้ายท่านมรณภาพ มีการเก็บสรีระร่างของท่านไว้ประมาณ 3 ปีจาก 2534 35 ถึงปีพ.ศ. 2536 ทางวัดป่ามะม่วงก็จัดให้มีพิธีพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อฝ้ายอมโรหรือพระครูอมรศิลวัฒน์ ทางวัดก็ได้จัดทำเหรียญรูปใบเสมาซึ่งมีรูปเหมือนของหลวงพ่อมาอยู่ด้านหนึ่งแล้วก็มีรูปเหมือนของหลวงพ่อฝ้ายอยู่อีกด้านหนึ่ง แบบนี้ เราจะเรียกเหรียญรูปใบเสมาซึ่งสร้างเมื่อพ.ศ. 2536 ในเวลาต่อมาว่ารุ่นพระราชทานเพลิง ต่อมาถึงปีพ.ศ. 2537 ซึ่งถือกันว่าครบรอบ 100 ปีของการใช้คำว่าอำเภอกงไกรลาศทางในอำเภอกงไกรลาศในสมัยนั้นได้จัดทำเหรียญของหลวงพ่อมารวมกับเหรียญของพระเกจิอาจารย์องค์อื่นๆของอำเภอกงไกรลาศขึ้นมา โดยเฉพาะเหรียญรูปใบเสมาของหลวงพ่อมานั้นจะมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งเราจะเรียกกันต่อมาว่า รุ่นร้อยปีกงไกรลาศ